อยากได้ผักแบ่งกันนะคะ
เดี๋ยวจะเอาไปต้มจับฉ่ายหน่อย
อันนี้จานเบลิ่มเลยเนี่ย อันนี้เราไว้กินกัน
แล้วที่บ้านปลูกเหรอคะ
เขามีแล้ว
อะไรนะคะ
ที่บ้านปลูกเหรอคะ
ที่บ้านปลูกค่ะคุณแม่
อุ้ยเขาขยัน
งามมาก
อ๋อ
ยิ่งโดนฝนยิ่ง
แล้วไกลจากวัดไหมคะ
ก็ไกลอยู่นะหนูอยู่ฝั่งทางโน้นทางใกล้ๆกับทางไปฟาร์มฮาร์เบอร์
อ้าว อ๋อ อ๋อเลยคะ
จ้ะ นี่ค่ะคุณลุง
นี่
โอเคครับ
ค่ะ
มี
สวัสดีครับ
คุณมี
ขอบคุณนะคะเดินทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าใส่
ปลอดภัย
ครับ
นี่เหรอ
นี่คุณลุง
ครับสวัสดีครับป้า
เอากับข้าวอีกแล้วไหมคะ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย
อ๋อไม่เอาแล้วค่ะ
คุณลุงคะ
นะคะ
ขอบคุณครับ
เอา มาใส่แล้วก็มัดด้วย
อันนี้นี่เจ้าเอาใส่กล้องแหกเพิ่นไป
ไออันเนี้ยต้มจับฉ่ายอร่อยมันของนิด
ใช่อร่อย
เอาใส่กล้องไปใส่กล้องไป
เอานี่ผักนะคะนี่เอาใส่ไป
ของนิดๆ สะดวก เอาไปกันไปกันไปอย่ากินกลางทาง
ไปฝากยายติ๋วหน่อยนะ
เอาขาหมูไหมคะ
ผมมาครับมาครับ
อะไรไหม ข้าวมีข้าวยัง
เอาแต่ไข่
เรียบร้อยแล้วครับป้า
ค่ะ
อ่ะเอานี้แยกต่างหาก
เอา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กุหลาบหูเลย
มีปลา
ใส่ตรงนี้ดีกว่า
เออจะใส่ไปหรอมันมีปลาในนี้
อ่ะกินข้าว
ไป
สวัสดีทุกคน
นี่ของคุณ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ผักฟ้าเหรอ
ครับ
กินข้าวกันก่อนเร็ว
ไป
โอ้เสียดายเนาะไม่ได้อยู่กินข้าวแล้วนั่งเมากัน
เดี๋ยว
เสียดาย
ไปทำงาน
เขาหน้ามาใหม่นะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขับรถดี
นี่ค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดี5 ล้านดวงตาตอนนี้เรากำลังจะนั่งทานข้าวกันค่ะ มาเจ้าจะซื้ออย่างก่อนกันปูปลาไก่
เป็ดมา
ฮะ
ซื้อกุ้ง
เอาแต่กุ้งอันนี้ปูอันนี้ปู
อ่ะ เอากุ้งก็ปูเอากุ้งก็ปูพอกัน
ๆมากินข้าวก่อนคุณคิม
มากินข้าวค่ะ
ไหนลองของอร่อยหน่อยสิ
ไหนอันไหนของอร่อย
นี่
แซ่บทุกอย่าง
ของ
มาเจ้ามากินข้าวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างหม้อกันเดี๋ยวเรื่องของเขา
ของไอ้นี่ ของหวานคนเป็นเบาหวาน
กินไปเหอะ กินไปเหอะหวานของหวานนะกินไปเหอะ
พี่ไปแล้ว ก็ลืมที่วัดใช่ไหมแต่ไปลืมบ้านพี่นา
นะ
เออให้เขาก่อนเนี่ย
คนบ้าก็อย่างนั้นน่ะ
ไปลืมหม้อไอ้ที่บ้านพี่นา
เหรอ
อากาศหนาวมากนะคะที่ฟลอริดา นี่ มองหาไอ้นี่เนี่ยนี่ ใครทำน้ำพริกมาบ้าง
นี่ป้าทำมา
มาเนี่ยหนูให้หนูจ้ำหน่อย
ไอ้น้ำพริกปลาสลิดบ่ได้เฮ็ดดอกซื้อมา
มีถ้วยโน่นโน่นโน่น ถ้วยน้อยนี่ ปลาช่อนนั่นน่ะ
กูกินฟังรู้เรื่อง
เหรอ
อร่อยป่ะ
โอ้อร่อยมากทำเองเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้พอได้แล้ว
ทำเอง ไม่มีผงชูรส
เริ่มชินแล้วใช่ไหม
เริ่มชินแล้วค่ะ
อร่อยค่ะอร่อย
เริ่มพอเดาๆได้
อร่อยไหม
พูดถึงผงชูรสนะ
ไหนลองกิน
ไอไปกิน
แกงขี้เหล็กอร่อยนะ
อาหารฝรั่งเนี่ยที่มันบอกว่าเป็นไอเป็นพวกวีแกนนะไปกินแล้วโอ้โหแบบคอแห้งมากเลย
ใส่เนื้อเหรอ คุณนาย
ใส่ผงชูรสไหม
น่าจะใช่แต่ไปดูแล้วไม่
ใส่เนื้อเหรอ
ใส่หมูค่ะ
โอ้
มีส่วนผสมของไอ้ผงชูรสแต่ว่าทำให้คอแห้งมาก
ข้าวในหม้อก็มีนะ
แต่เขาใส
ทำมัน
่แบบพวกแบบเกลือพวกอะไรอย่างนี้เยอะหรือเปล่าคะ
โอ้โหเยอะมากปกตินะอุ้ย
ฝรั่งทานเค็ม
เดี๋ยวจะเป็นโรคไตเลยนั่น
กินผงชูรสอร่อยกว่าเยอะ
ไข่
มาพูดถึงเรากุ้งไปชิมอาหารวีแกนไอ้พวกของฝรั่งเขานะจ๊ะ
อาหารเวแกนนะ
ไอ้ของฝรั่งอ่ะแล้วมันเป็นไส้กรอกอ่ะแต่ว่าไม่มี เออแล้วไป
มันใส่เกลือเค็มเยอะ
ช้อนนี้มันใหญ่ยังวะ
มันก็บอกเข้มหลายเลยแต่ว่าพ่อกินแล้วพักหนึ่งนะ
โซเดียมเยอะ
โอ้โหคอแห้งเลย
หมอเขาบอกว่าหนูไปหาหมอ หมอเขาบอกว่า เปรียบเทียบนะคนที่ไปกินข้าวนอกบ้าน
นั่งนี่
ค่ะนั่งอยู่
นั่ง
คนที่ออกชอบไปกินข้าวนอกบ้านกับคนที่ทำอาหารกินเองเนี่ยสุขภาพจะต่างกัน
นะ
อือฮึ
อยู่ในครัวเราอ่ะไม่มีอะไรก็ไข่เจียวไข่ต้มไข่ทอด
อือฮึ เพราะอาหารข้างนอกเขาใส่เกลือเยอะเขาใส่
อืม
นั่นเยอะ
ผงชูรสเป็นหลัก
เป็นหลัก
นั่งเนี่ย
เดี๋ยวสิคะยังตักไม่เสร็จเลย
เหรอ
ขี้เกียจตักหลายรอบ อืม ไข่ต้มเองวันนี้ไข่ต้มสวย
วันนี้ไข่ต้มสวย
อืม วันนี้อยากสวยก็เลยต้องต้มให้สวย สวยนะจ๊ะไม่ใช่เชียว
กินน้ำพริก พี่อร่อยนะ
เอามามา ดีนะพี่ต้ม
ไม่มีผงชูรส
อาจารย์ โอ้ยเนาะคนคือหน่อยแต่มือเนี่ย
มีอยู่สามคน
ห่วง คุณพิมพ์
คุณพิมมากิน
สี่
สี
สี่คนแล้วป้าต้าข้างนอกเขาไม่กินกันเหรอ
ตักไปแล้ว
ที่ป้าแอ๋วกับ ป้าหนอม ตักไปแล้วเหรอ
เอาถังนี้ไปให้เอาไปให้พี่น้ำเนี่ย
ไปแล้ว ฮะ
อุ้ย
คิดถึงพี่ต่อย
ว่า
กินก่อนกุ้ง
จ้า ยังตักไม่หมด
กุ้งไม่กินปูกินหมดนะ
จ้าเชิญ เอาโลดจะกินได้กินไปโลด
อร่อยไหมแกงขี้เหล็ก
ต้มแซ่บก็อร่อย
ใช่ไหมพี่ส้มเหรอ
นั่นนั่นนั่น
ลอง ต้มแซ่บอร่อยวันนี้
ต้มแซ่บอร่อยมากินข้าวด้วยกันนะคะ
โอ้ยเห็นผักเนี่ยไปกินหอดแม่คอยเด้
คุณนายหยิบถ้วยมาใบนึงด้วย
เหยียบอะไรคะ
ถ้วย ซดน้ำไม่ชื่นใจ ซดน้ำไม่ ขอบคุณค่ะ ซดน้ำอร่อย
แล้วหนูขอมั่งหนูได้ยินเสียงที่สดโกโก้โก้หนูบอกโอ้ยทอดอะไรน่ากินจัง
โอ้ยอร่อย แต่พี่ไม่ชอบกินเนื้อไก่นะ
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่ ต้มยำไก่ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง
ทรายหายยัง
เอ้า
มั่งไปทำงานทุกวัน แต่ไม่เคยเห็นหน้า
จอยก็ไม่สบายตอนไปแอฟริกา
อืม บอกแล้วไม่ต้องเจอกัน
นี่ค่ะอร่อยมากเลยสวัสดีค่ะทุกคน มาทานข้าววัดกันนะคะ
ตายแล้วลืมเข้าถ่ายวิดีโอเราทำตัวเซ่อซ่า
จริงๆอร่อย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไปตักถ้วยเบลเลอร์เลย
โอ้ยธรรมชาติ
ข่อยอายอายดิ
อร่อยไหม
อร่อยอีหลี
อืม
แซ่บ อุ้ยอาหารเยอะมากเลยอะ
อืม
เราจะทำยังไงอาหารเหลือเนี่ย
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้านไปกิน
เขาเอากล้องมาเพื่ออยู่
นี่น้ำจิ้มไก่
ว่าจะกินมาดูเสมอบ่เนี่ยเห็นเธอแรก จะไปอยู่ใส่มา
ถามพี่ไพเราะสิแต่ก่อนมาบ่อยนะ
ว่า อืม อยู่ๆหายไปเฉยเลยสงสัยจะต่อยไม่อยู่เลย
No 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 มันมีเรื่อง หนูเล่าให้พี่ฟังแล้วไง
ดีแล้วเรื่องโควิด
หนูก็เลยกลัวไปเลย
พี่ก็ไป เมืองไทยไปเป็นโควิดกินอะไรไม่ได้เลยแล้วมันก็ยิ่ง
มาติดโควิดกับพี่แอ๋ว
เพลียเพลีย
อืม
เราไปติดทั้งญาติทั้ง20 กว่าคน
และไอ้คนที่เป็นนะ เราก็นั่งรถคันเดียวกันห้าคนก็เป็นทั้งห้าคนเลยไปนอนรีสอร์ทยังไปนอนเตียงเดียวกันอีก
อืม
อืม
อ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอ่ะ
ถ้ารู้ว่าเป็นก็ไม่ไปแล้ว
ก็รู้ใครเขาจะไป
อืม แต่ไอ้คนเป็นอ่ะไม่หนักเหมือนเรานะ เพราะเรามันแก่
อ้าวก็เอา
อ้าวแก่แล้วเหรอ
คนเป็นแล้วคนอื่นมาเอาต่อไงมันก็เลยน้อยลง
ก็สงสัยนะวันที่ไป <coughs> ไปเทศมหาชาตินะนั่งอยู่ในโบสถ์นะขอบคุณค่ะ เวลาเราเทศนี่เสียงมันแหบ
เขากินไหมยัง
มันไม่มีเสียงพยายามจะเปล่งเสียงเทศมันก็ไม่มันทำไมมันแปลกๆก็งงเหมือนกัน
อืม อืม
ทำไมเสียงมันไม่แจ๋ววะคนเขานั่งข้างๆข้างหลังเสียงเขาแจ๋วแจ๋วเรานี่เสียงไม่พยายามเปล่งยังไงก็ไม่เป็นไม่ออก ไปถึงบ้านก็เริ่มเลย เจ็บคอเลย
เนี่ยที่กินอ่ะเพราะว่ามันเคี้ยวง่ายหน่อยแล้วมันเป็นโปรตีนเลยกิน
อะไรกุ้งเหรอ
กินโปรตีนต้องมีโปรตีนบ้าง
อืม
ไข่นั่นไงโปรตีน
เมื่อเช้านี่สองลูกแล้ว กี้ลืมให้นี่ป้าแกไป
นี่ไงเนื้อไก่เนี่ยกับโปรตีนเนี่ย
ก็ไม่ชอบ
เขาบอกว่าเด็กเด็กกินไก่เยอะนี่จะโตไวรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะมันมี
ฮอร์โมนเยอะ
อืม เขาบอกว่าเขาไม่ให้หรอกฮอร์โมนให้ไก่น่ะ
ไก่เลี้ยง3
โกหก
เดือนขายได้แล้ว
โกหก โกหก
อืม
เหมือนกล้วยที่เรากินเนี่ย กล้วยอะไรจะไปสุกทันไวขนาดโตมาทันไวขนาดนั้น
ว่า
อืม
อืมมันก็เร่งหมดนั่นแหละ
กล้วยอะไรจะมีขายได้ตลอดปีตลอดชาติ ฮอร์โมนทั้งนั้นน่ะ เจ้าก็นั่งไก่หมูแท้เจ้ายันตีโควิดบ่
เอาก็เก้าอี้มันอยู่ติดมันอยู่หม่องนี้พอดีก็เลยขี้คร้านใครขี้คร้านยับ
น้ำพริก ปลาช่อนนะเนี่ย
เนี่ย
ช่อนต้นให้ไป
กินเลย
เดี๋ยวนี้ท่อนนานาให้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้มโค้งมา
น้ำพริกคนเหนือเหรอคะ
อีสานเอ้ยภาคกลาง
โอ้น้ำพริกคนกรุงเทพ
ภาคกลาง
คนอยุธยา
จันทบุรี
อ๋อ ภาคตะวันออก
เมืองทุเรียน
ภาคตะวันออก
อืม เมืองทุเรียน
หนูนะ หนูชอบนครนายก
อืม ทำไมมาอยู่เนี่ย
ไม่ถ้าพูดถึงเมืองไทยอะ ถ้าไปจะไปซื้ออะไรไว้ไงหนูอยากไปซื้อแถวนครนายก
อืม
มันมีภูเขามันมีน้ำตกมันใกล้กรุงเทพ บรรยากาศมันดีนครนายก
ตอนนี้เฉยๆอ่ะ
ไม่พูดถึงหนูก็ไม่ไปแต่ว่าหนู ชอบบรรยากาศ
เห็ดนะใส่น้อยไปหน่อย
เอ๊ะ เดี๋ยว
จ้ะ
นี่
จ้ะ
ของสองคนนะป่ะ
จ้ะ
เฮ็ดเองบ่
รวม อีหยัง
อัน
เหรอ
บัวลอย
บ่ของอันที่หน้าเพิ่น เพิ่นฝากมา โอ้ยขอยเฮ็ดของหวานบ่เป็นดอก
พี่หนูนานบ่
อืม
อ๋ออยู่บ้านอยู่ใกล้ๆพี่หนูนาบ่
อืม
โอ้ยขับไก่ก็ดอก
เพิ่นบอกมี บ่เฮ็ดกับข้าวเด้ ถามมาเลยเพิ่นเมื่อเทื่อโทรถามมีหยังกินอ่ะสิไปกินฮะ
เพิ่นไปใส่
อยู่บ้านผัวเราบ่สำบาย
อ๋อ
มาบ่ได้
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ใครทำมา
ข้าวต้ม ข้าวต้มสำหรับคนฟันไม่ดี
เหมาะเลย
ทำไมไม่กินนะ
บอกฟันไม่ดีแล้วไม่กินเลย
ไม่
ฮะ
ทำไมมันไม่เหนียวนึบนับเลยอ่ะ
ก็หนูสำหรับทำสำหรับคนไม่ดีฟันไม่ดี
เปื่อยปึ๊บไปเลย
มันนึ่งสามรอบแล้วไง
ทำไมอ่ะ
อุ่นบ่อย
โอ๊ย เอาไปตองมาจากไหนอ่ะ
หลังบ้าน
วันหลังนี่เก็บไว้ให้มัน
ขอต้นมาจากบ้านพี่ต่อย พี่ต่อยให้ต้นไป
เดี๋ยวป้าทำแล้วจะอร่อยกว่านี้
แล้วแกจะกลับมาเมื่อไหร่
เดือนหน้าค่ะ
ยายจอยน่ะ แกไป6 เดือนใช่ไหมที่ไปแล้ว
สาม
สามบ่
จ้ะ
เอาก็ว่าไปหก ผู้ใดไปหก
ใครทำให้ ต้มหล่นเข้าไปไม่รู้
ไหน
เดี๋ยวเอาไปให้น้ำมั้งนะ
เอาเหรอ
วุ้นเผือกอะ
เดี๋ยวนะวันนี้กับข้าวอ่ะขนาด
เดี๋ยวจะเอาไข่พะโล้ ไปฝากทรายกินเองไม่กินหรอก
เอาเขายังอยู่กับพี่เหรอ นึกว่าเขาย้ายไปแล้ว
ย้ายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
ตัวคนเดียวอ่ะ
เอ้าแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปเมืองไทย
กลับไปอยู่เมืองไทยแล้ว
เดี๋ยวก็มา กำลังจะไปเมื่อไหร่นะ
เดือนมาร์ชอะค่ะ
ไปมา วันที่ประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะ เขาบอกแล้วนะ
ไอ้ก็ข้าวเหนียว
กลางกลางเดือน
ของพ่อกองหนึ่งกับพ่อคนเดียว
เขาบอกเป็นไปส่งที่สนามบิน
เขาเป็นคนที่ไหนกรุงเทพ
สมุทรปราการ
คนจีนไหม
จีน
ดูเหมือนจีน
จีน1,000% ไม่ใช่จีนร้อยจีนพัน
หน้าตาสวยนะ
สวย สูงโปร่ง
น่าจะจบมหาลัยมาจากเมืองไทยใช่ไหม
ออสเตรเลีย
จบมหาลัยออกจากออสเตรเลีย